ตอนนี้นางกำลังจะคลอดลูกนะคะ เห็นไหมคะน้ำเมือกออกแล้วนะคะ นี่นะคะลูกของเขา อันนี้เป็นแม่ท้องสองนะคะ ท้องแรกได้ตัวผู้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ นางก็จะร้องประมาณนี้นะคะ ลุ้นว่าจะได้แฝดหรือเปล่านะคะ แต่ดูท้องเราเล็กๆนะคะ นะคะ เจ็บท้องนะคะ ก็ น้ำเมือกก็ออกแล้วนะคะ ก็จะตาม ตอนนี้เขาจะตามลูกชายเขาตลอดเลยนะคะ ไม่ยอมนอนเบ่งสักทีนะคะ เฮ้ย นะคะ ตอนนี้เราก็จะปล่อยอยู่ที่นาของเรานะคะ ยังไม่ปล่อยออกไปเล็มข้างนอก ก็จะเล็มอยู่บริเวณนานะคะ นี่ค่ะ ก็จะนอนเรียงรายกันนะคะ รอเวลาที่เราจะปล่อย แต่นี้เรารอให้แม่นี้คลอดลูกก่อนนะคะ คงจะให้ปล่อยให้คลอดตามที่นี่แหละค่ะ ตามธรรมชาติของ แพะ ไร่ทุ่งนะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าเราตามเขาก็จะไปแบบนี้นะคะ เราต้องรอเวลาให้เขานอนก่อนนะคะ ให้เต็มที่ก่อน เนี่ยค่ะ ปวดท้องเบ่งนะคะ เนี่ย เบ่งนะคะ อืด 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 แต่ไม่ยอมนอนเบ่งนะคะ อืด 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 อีหัวโล้น อีหัวโล้น อืด อืด เบ่งออกลูกเบ่งออก อืด ขาโผล่แล้วนะคะท่านผู้ชม โผล่แล้วนะคะ ขาสองขาโผล่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราดู ดูพี่มาจับดีกว่าป่ะเขาได้ดึงซ้อยให้ เราอาจจะต้องช่วยในการดึงขา ขาสองขาถูกต้องนะคะ เราอย่าให้นานเกินไปนะคะ เดี๋ยวเพราะว่า มันแตกแล้วนะคะ เยื่อที่ห่อลูกเขานะคะ เพราะเขาจะหายใจไม่ได้ เอาอีกแล้วนะคะ ลูกเบ่งอีกแล้วนะคะ อืด สองขานะคะ อืด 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 อืดมันตัวใหญ่นะเนี่ย อืด ได้ตัวเดียวเหรอเบิ้ง อืด ท้องกันน้อยๆ อืด อืด มันจะถึกท่าบ่ท่านเนี่ยอืด ขาคือโพหัวบ่โพเลยอืด อืดอีแดง มานี่ อืด อืด
ค่อยๆกันสิลุก หมากวนเล่น
ถือ มันหนักค่ะเป็น
มันค้อนพับเนาะ
มดลูกบ่เปิดอ่ะ ไม่ออกไม่ออกไม่ออกอืด อืด ไม่ออกไม่ออกอืด อืด อาย อืด ตัวใหญ่มากเลย
ดึงขาไป มันลูกบ่เปิด
โอ้ย มันตัวใหญ่ตาย ขาออกมาพูดหรอวะ บ่ออกสิ ตรงไหนอะ
ดึงดึง
ถูกต้องยาก
ดึงเลยดึงเลย หูดอันนั่นคือหนัง
บ่ออกว่ะ จะลองมาดึงบ่ อึดแล้วอืด โอ้ย ใหญ่ก็ได้เว้ย
แม่เลือดไหลจกๆ
อืม เดี๋ยวมันก็ตัวผู้ตัวเมีย โอ้ยบักขำฮะ
ตัวแม่ตัวแม่ ตัวแม่
โอ้ตัวใหญ่จังวะ
ตัวแม่ตัวผู้
โคตรใหญ่ มันมีหำเนี่ย
ได้เป็นอีปีด้วยตัวแม่
ตัวแม่โอ้
มึงดัก
อีนี่มันให้ลูกยังไงด้ ตัวแม่น่ะมึง